รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Kitchen Studio
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้กำนันมีอะไรมาให้ผมครับผม
ฮะ
มีอะไรมาให้ผมป่ะเนี่ย
กำนันเรียกกำนันเลย
อ๋อพี่เลครับนี่มีอะไรให้
อ๋อคล้ายๆเหมือนกันนะครับเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับด้วยความที่เราไปถ่ายครัวคริตจานหลักเองก็ดีนะครับจานด่วนเองก็ดีนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ย
จานด่วนก็ดี
นะคือเราไม่ได้เหลือให้แบบว่าช่างตัดต่อ editor ที่แบบว่าตรากตรำทำงานตัดต่อกว่าจะได้แต่ละเทปนี่มาเขาบอกว่าเฮ้ยอยากลองชิมอยากลองกินบ้าง
ได้เลยพี่เลถ้าวันนี้เนี่ยเราทำบะหมี่ไหมกินได้หลายคนดี
จริงๆแล้วผมเตรียมมามากกว่านั้นคุณอย่าเพิ่งเห็นสิเดี๋ยวมันไม่ impact
อ๋อ
เดี๋ยวคุณ acting หน่อยนะ
โอเคครับ
ลูกชิ้น
โอ้โห เดี๋ยวไปหาจากที่ไหนเนี่ย
ไม่มันต้องเป็นลูกชิ้นแบบว่าไม่ธรรมดาเป็นลูกชิ้นจัมโบ้ลูกชิ้นยักษ์นิดนึงคุณระวังหน่อยสิ
โอ้ครับน้ำเดือดแล้วเราต้มลูกชิ้นก่อน
อ๋อเอาลูกชิ้นก่อนใช่ไหมครับ
เยี่ยมแมนมาลวกประมาณ2นาทีนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสามารถปรุงรสได้อีกนิดนึง
ใส่เพิ่มอีกนิดนึง
ใส่เพิ่มนิดเป็นการ infuse
ฮะ
ครับ
แล้วเขาก็รับโทรศัพท์ระหว่างที่เราถ่ายทำกันอยู่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมครับ
ฮัลโหล ใกล้เสร็จแล้วครับรายการใกล้เสร็จแล้วครับเมียจ๋าเราอยู่ไป
Love you love you love you
อ่ะพี่เล ครับ อ่ะ2นาทีแล้วลูกชิ้นเรา
ฮัลโหลโทรมาไหมอ่ะ
ลอยแล้ว นะครับ
เฮ้ยก็บอกเสร็จกี่โมงก็เสร็จเวลานั้นแหละเดี๋ยวก็กลับไปแล้ว
พี่เลโหดมาก
แน่นอน
อ่ะพี่เลครับ
ให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใคร
พอลูกชิ้นลอยก็แปลว่า
คุยคนเดียว อะไรนะ
สุกแล้วนะฮะเส้นบะหมี่ของเรา ที่มีอยู่ทั้งหมดนี้นะฮะใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ลวกเส้นบะหมี่แบบง่ายๆแค่นี้พอ นะครับปึ๊บขึ้นเลย
ผมใช้น้ำเย็นนิดเดียว
แช่น้ำเย็นช็อกเลยเส้นก็จะกรุบกรอบแล้วก็มาพักไว้ แค่นี้พักไว้ก่อนนะครับ
ผมเคยเห็นเขาทำที่ฉงชิ่งอ่ะ
มันคือสลัดน้ำออก
ใช่
พอ
เอาสูงอีกขอสูงอีกอันหนึ่ง สูงอีก
ไป โอเค
รับนะคิด
เราจะมาทำซอสครับพี่เลครับด้วยความรวดเร็วเรามี
ครับผมสองกระทะครับพี่
สองกระทะนะครับผมอันหนึ่งเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นอันหนึ่งเป็นน้ำจิ้มที่เราจะไปคลุกกับเส้นบะหมี่ที่เรามาพักไว้สำหรับลูกชิ้นเราจะใช้ซอสพริกผสมลงไปไม่ใช่แถวที่เลยนะเรามี
อ่าฮะ แถวศรีราชาป่ะ
chili oil ปั๊บ
เฮ้ยเผ็ดนะพี่
ถูกต้องสำหรับเส้น เราใช้ chili oil เฉยๆนะครับไม่ใช้ซอสพริกศรีราชาในของลูกชิ้นเราใช้น้ำตาลทรายแดงละเอียดแบบนี้ของเส้นเราใช้น้ำตาลทรายขาวเรามีน้ำมันงา ปั๊บ ใส่ไปปั๊บใส่ไปแบบนี้ขิงดองนะฮะเราจะซอยอย่างรวดเร็วอันนี้อยู่ในน้ำจิ้มลูกชิ้นปั๊บ
อ้าวของคุณไม่ใส่เหรอ
ของเราใช้กระเทียมแล้วก็นี่ฮะใส่นี้ไปเลยปั๊บจบกระเทียมเราไม่ใส่นี่ครับตอนนี้เราใช้ขิงไปแล้ว
ใส่นิดนึงไม่ได้
ไม่ใส่ นะครับผมซีอิ๊วขาวครับใส่ไปท้ายสุดครับ
นี่มันหรือส้มอ่ะ
ไปผัดเลยสองเตา
ฝั่งซ้ายนี่คือสำหรับลูกชิ้นอันนี้
ลูกชิ้นฝั่งขวาสำหรับเส้น
ไฟนี่น่าจะเป็นประมาณปานกลาง
ปานกลางครับผม
โอ้แต่กลิ่นหอมมากๆครับพี่นะ
yes sir เส้นลงไปผัดครับปั๊บของพี่เลคนให้เดือดเลยนะของผมเสร็จแล้วเส้นเราเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึง เดือดแล้วพี่เริ่มเดือดแล้ว
โอเคเสร็จแล้วเดือดปุ๊บปิดไฟได้เลยอันนี้เสร็จสับไปถึงไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับผมสำหรับพี่น้องชาวห้องตัดนะฮะ
จะแบ่งเป็นแค่แบบสามจานเล็กๆอย่างนี้เหรอ
เยอะแมนคุณลูกชิ้นใหญ่ขนาดนี้ผมว่าอิ่มหรือเปล่าคลี่ๆออกมาหมูลูกหนึ่งเนื้อลูกหนึ่งอย่างนี้
น้อยไปเปล่า โปะไป ให้
ปั๊บ
เป็นฐานรอง
ต้นหอมขาวลงปั๊บ งาคั่วของเรานะฮะลงหน่อยปั๊บเสร็จแล้วเรียบร้อย
เมนูนี้ที่พี่คิด ภูมิใจนำเสนอมากๆตั้ง
บะหมี่แห้งลูกชิ้นยักษ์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  นี่ผมกินแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราปิดรายการเลยเนี่ย
สวยงาม ปิดเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวขอลองชิมเส้นอีกนิดนึง
เส้นแบบหนึบมาก
ลูกชิ้นอยู่ไหนเหลือปะ
อ่ะ ตามด้วยลูกชิ้น เฮ้ย
แล้วอะไรกินได้
อ่ะ
โอ้โห ใช้นี้สไตล์จริงๆ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพฤหัสครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการมอบ gift set จาก Prestige ครบครันเรื่องเครื่องครัวรับไปเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ส่งสูตรจานด่วนของคุณเข้ามา
และแน่นอนที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณชุดครัว
ครับ
Kitchen Studio จากบุญถาวรครับ
วันนี้ห้องตัดจ้า for you
น่าจะถึงนะ
น่าจะถึงนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
คุณสำหรับเมนูจานด่วนนะครับวิธีพี่เลครับ
ขอบคุณครับ
ครับไม่บูดเนาะ
ไม่บูด
ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ยพี่
3 วันอยู่ในตู้เย็นเพิ่งจะได้กลิ่นเลยเหรอ กินไม่ได้กินไม่ผ่านกินไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน